สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ รอบนี้นะครับผมมีโอกาสพิเศษนะครับ อีกครั้งครับที่ได้มาขับ Nissan Kicks อีกแล้วนะฮะแต่รอบนี้นะฮะไม่ใช่โมเดลเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นโมเดล 2022 นะครับ มีการปรับปรุงหลายอย่างเลยนะฮะต้องบอกว่ามีความเด็ดเพิ่มเติมขึ้นมาหลายอย่างเลยนะฮะส่วนมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันครับ อินเวอร์เตอร์ปรับตำแหน่งใหม่นะครับ จากด้านบนนี่ให้ไปอยู่ทางด้านล่างนะฮะตัวอินเวอร์เตอร์จะมีขนาดที่เล็กลง ขนาดเบาลง แต่จะถูกทดแทนน้ำหนักไปที่แบตเตอรี่แทนนะฮะแบตเตอรี่ตัวเดิม 1.57 กิโลวัตต์ชั่วโมง รอบนี้ใส่มาเป็น 2.06 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งโหมดไฟฟ้าได้ไกลขึ้น และที่สำคัญคือขนาดของมอเตอร์ไฟฟ้าครับ จากเดิม 129 แรงม้า 260 นิวตันเมตร รอบนี้ขยับนะฮะ เป็น 136 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรครับ ชุดด้านหน้าทั้งหมดของตัว Nissan Kicks e-Power Model ปี 2022 กระจังหน้าเหมือนเดิม ไฟหน้า Full LED ทุกชิ้นเหมือนเดิม กันชนด้านล่างเหมือนเดิม ไฟตัดหมอกเหมือนเดิม ไฟตัดหมอก LED เหมือนเดิม ดูอะไรวะเนี่ย แม็ก 17 นิ้ว สี two-tone เทาเงิน ยางขอบ 17 205/55 R17 ก็เหมือนเดิมนี่หว่า ดูอะไรวะ กระจกรุ่น VL สีดำนะ มีไฟ LED ที่เป็นไฟเลี้ยว มีกล้อง 1 ใน 4 ตัวที่จะแสดงผลแบบ 360 องศา เอ้า ก็เหมือนเดิมนี่หว่า มีหลังคาสีดำ มีราวหลังคา เหมือนจะเหมือนเดิมนะ อันนี้แหละที่เปลี่ยนไป ไฟท้าย LED เหมือนเดิมนะ เชฟเดิมนะ เหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือตรงนี้ครับ นี่ เป็นลายไฟนะ ไม่มีไฟหรอก เขาเรียกไฟ dummy ไอเราก็นึกว่าจะมีแต่กล้อง dummy รอบนี้มีไฟ dummy ด้วย ก็สวยดี สปอยเลอร์หลังสีดำเหมือนเดิม เสาอากาศครีบฉลามเหมือนเดิม ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เหมือนเดิม มีกล้องมองหลังด้วยนะ กล้องตัวนี้สำหรับตัว กระจกมองหลัง เอาไว้ แสดงผลจากตรงนี้เลย ตัดคนข้างหลังออกไป เฮ้ย ดีว่ะ เรามายืนยันอีกทีว่า Nissan Kicks e-Power ไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหน รุ่นปีไหนก็ตาม เขาใส่ดิสเบรกหลังมาให้ด้วยเหมือนเดิมนะจ๊ะ center console กลางตรงนี้นะครับ ถูกออกแบบใหม่ ให้มันราบเรียบกว่าเดิมนะครับ และที่สำคัญหัวเกียร์ เปลี่ยนไปแล้วของเดิมนะครับ ใช้แบบกลมๆ ของใหม่เป็นเหลี่ยมๆ เลือกแบบนี้ไม่ต้องดึงอย่างนี้แล้ว เราขยับขึ้นบนลงล่างแบบนี้ได้เลยเพื่อเปลี่ยนเกียร์ เรียกได้ว่าเป็น step เดียว ไม่2 step เหมือนรุ่นเดิมแล้ว และที่สำคัญคือ หัวเกียร์นี้เป็นแบบเดียวกับ Nissan Ariya รถไฟฟ้า 100% ของทางนิสสันเขานะครับ เบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮยังมีมาให้เหมือนเดิม แต่ย้ายจากตรงนี้เพราะว่ามันกดลำบากมาไว้ตรงนี้แทนก็โอเคอยู่นะ หน้าจอระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วเหมือนเดิม เพิ่มเติมมาคือ Android Auto นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับระบบความปลอดภัยรอบนี้เขาใส่ใจพวกเรามากขึ้น Airbag ใส่มาเป็น 6 ตำแหน่งตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยจนรุ่นท็อป และที่สำคัญรุ่น VL อย่างนี้เพิ่มระบบ Auto High Beam กับเตือนการออกนอกเลนมาให้ด้วยอีกนะ ส่วนสิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือ Air Auto ไม่แยกโซน ช่อง USB เชื่อมต่อกับ Android Auto และ Apple CarPlay หน้าปัดเดิม เพิ่มเติมคือดีหน่อย ตรงนี้มีบอกได้ว่าเราเหยียบเบรกหรือเปล่า นี่ โคตรเท่ พวงมาลัยทรงเดิม อย่างนี้ ท้ายตัดอย่างนี้ ขึ้นลง เข้าออก ก็ได้เนาะปุ่ม multifunction ตัวนี้ควบคุม หน้าจอ ตัวนี้ควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control กระจกมองหลัง Intelligent Rear View Monitor จะแสดงภาพจากกล้อง ที่ประตูหลังก็ได้ หรือจะใช้ เป็นกระจกแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม เห็นไหม เลือกเอาอยากได้แบบไหน เบาะหนังสังเคราะห์เหมือนเดิม ปรับมือเหมือนเดิมด้วยจ้า ประตูท้ายยังไม่ไฟฟ้านะ เปิดด้วยมือแบบนี้ แต่ก็ยังกว้างเหมือนเดิมละจ้า โอ้ เบาะหลังพับได้เหมือนเดิม60 40แบบนี้แบบนี้ ขนของได้เยอะขึ้นนะจ๊ะ ผมสูง 172 ตัวใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย เหลือเฟือที่นั่งอ่ะ headroom เหลือขนาดนี้ legroom เหลือขนาดนี้ โห สบาย ตัวขนาดนี้ยังนั่งได้เลย ตัวเล็กๆ ยิ่งสบาย ช่อง USB ด้านหลังมีมาให้ทั้งสองช่องเนี่ย แต่เป็น USB Type A นะ Type C ยังไม่มี และที่ยังไม่มีเหมือนเดิมก็คือ แอร์หลัง ไม่อยากได้แอร์หลังมากกว่า สิ่งที่ยังเหมือนเดิมแล้วยังดีมากอยู่ก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัย ให้มาเต็มเลยทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมบอดด้านข้าง ระบบเตือนรถวิ่งตัดหลังเมื่อถอยหลัง แล้วก็ โอ้โห นับไม่ถูกเลย อ่านเอา อ่านเอา ระบบความปลอดภัยล้นขนาดนี้ เรียกได้ว่าไซส์นี้หายากนะครับ ตอนนี้ผมมานั่งนะฮะอยู่บน Nissan Kicks e-Power นะครับ เป็นรุ่น model year 2022 ครับ เป็นโมเดลใหม่นะครับ อยู่กับ instructor เนินนะครับ สวัสดีครับคุณเนินนะครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
มันก็อัตราเร่งมันก็ดีเหมือนเดิมนะ40 นะครับ
ครับผม
โอ้ สบายนะ
ครับผม แล้วนี้พอถึงอันนี้เราก็จะเข้า
เข็มก่อนเนาะ
ครับ
40 นะครับ อันนี้เราหมุน
ครับ
40 นะ โอ้ สบาย สบาย
โอเคแล้วเราก็สามารถเข้าไปอันนั้นได้อีกครับ lane change แล้วก็ slalom ของเรา ทีนี้เราอาจจะแบบลองโหมดอื่นๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สปอร์ต
สปอร์ตนะ
ครับผมเราจะเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ
ใช่ครับผม
เป็น eco อาคิวเบาๆนะ
Eco อ่ะลอง Eco ไหมครับ ใช่อันนี้
มันก็ตอบสนองช้าลง
ใช่ครับ
นะ
response ของตัว pedal
มันก็จะตอบสนองช้าลง เข้าที่50นะฮะ
อันนี้ก็ 40 อันดับแรกแต่ว่าถ้า
โอ้
50 ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
ยสบายเมื่อกี้50 มาแล้ว โอ้ สบาย
<laughs> ครับผม
โอ้ นะ อ่ะ slalom นะครับ คือมันก็ eco ครับ eco ก็คือ eco ครับ มันก็จะดึงตัวรถให้มัน ช้าๆหน่อย มันจะความตอบสนองของคันเร่งก็จะช้านิดนึงอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอยากให้ได้รับความประหยัดนะ
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆอันนี้
แต่ที่จะบอกคืออะไรรู้ป่ะ ที่เราขับกันมาเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะ เครื่องยนต์เนี่ยแทบไม่ติดเลยนะ
ตอนนี้แบตเรายังเต็ม
แบตเรายังเต็มอยู่เลย
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ผมไม่เคยพูดแล้วก่อนเลยนะผมก็ไม่เคยทราบมาจริงๆเลยคือ Nissan Kicks มีระบบชาร์จไฟได้ด้วย
ใช่ครับเรา fast charge นี่ได้ครับกด
เราก็สามารถกดตัว EV ค้างไว้นะฮะนี่มันจะขึ้นคำว่าชาร์จแล้ว
เดี๋ยวผมกดนะ อันนี้ ใช่ครับ
เครื่องยนต์มันก็จะติดขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นการเครื่องยนต์ติดครั้งแรกนะที่เราขับมาเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ครับผม
ไปแล้วนะ3 2 1ไปครับ
ครับผม
มันก็ต่างตอนออกตัวเรารู้สึกเหมือนกันนะว่า เขาไอ้แตะปังไปเมื่อกี้มันจะมีช่วงโหมดสปอร์ตอะแตะปังไปแล้วรู้สึกว่ารถมันจะแบบตอบสนองเร็วขึ้นแต่ว่า
ครับผม
พอมันเป็นโหมดอันนี้ปั๊บมันการตอบสนองก็จะลดลงนิดนึงนะ
ใช่ครับ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าแตะแบบกดไปเต็มๆอ่ะมันจะเยอะกว่านี้นะ
ใช่ครับคือท้ายสุดเนี่ย power หรืออะไรเงี้ยก็จะมา เหมือนกัน แค่ว่า response ของตัว pedal A pedal เนี่ยต่างกัน
โอ้แต่วนนี้40มันสบายไม่มีอะไรนะ
ครับผม
เรื่องการตอบสนองนะฮะผมอันนี้เขาคร่าวๆนิดๆเพิ่มมานิดๆนี่คือเราพอจะรู้สึกได้ว่ามันมีการตอบสนองในโหมดพวกนี้มันดีขึ้นมานิดหนึ่ง ตอนออกตัวอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่ามันดึงมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเคยคิดไว้เหมือนกันว่า ตอนนั้นที่เคย test Leaf นะครับกับตัว
ครับผม
Nissan Kicks เนี่ย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังดึงสู้ตัวของ Leaf ไม่ได้
ใช่ครับใช่
แต่ว่าวันนี้ที่ลองดูรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันอัตราการตอบสนองมัน เฮ้ยมันใกล้เคียงกับ Leaf แล้วนะครับมันดูดีขึ้นเยอะนะครับแต่ก็ต้องบอกอีกว่า มันก็รถคนละไซส์นะมันเป็น SUV นะอันนั้นเป็นแฮชแบ็กนะ
ครับผม
อ้าวคันนั้นเข้าโหอย่างโหดนะอ่ะ
โหดมาก
ไม่มีปัญหานะ
ครับผม
วนหมดรอบแล้วก็พุ่งไปทางนู้นเลยนะครับ
นะครับทางที่ instructor ขึ้น
ผมอันนี้ในโหมดสปอร์ตนี่ก็จะมีตัว E pedal step ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็จะแบบว่าอยากให้ทดลองเร่งไปแล้วก็ยกเท้าเพื่อลองดู
ซึ่ง
e pedal step ว่าเป็นไงบ้างอัตราหน่วงของมัน
โอเค อันนี้โหมดสปอร์ตก็จะมี E pedal step อันนี้ผมปล่อยละ
ใช่
มันก็จะไหลอ๋อมันจะไม่กระตุกเหมือนแบบ
ใช่ใช่ไม่
รุ่นที่แล้ววิที่เป็น one pedal นะ
ใช่อันนี้ ใช่คำถามที่บอกว่าเฮ้ยเราลบออกไปอ่ะมันมีประโยชน์ยังไงอันนี้จะเห็นเลยว่า
แต่มันไม่หยุดนะ
ใช่ไม่หยุดนิ่ง
อันนี้ให้ดูเนี่ยมันจะวิ่งอยู่สัก
ใช่ครับ
ไม่ถึงเอาจริงไม่ถึง5ด้วยนะประมาณ 2 ถึง 3นี้เองนะ
ใช่ครับประมาณ 3 ใช่ อันนี้มันจะรู้สึกนุ่มนวลมากขึ้นขับสบายมากขึ้น
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะหยุดคือสุดท้ายคุณก็ต้องไปกดเบรกอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้40นะฮะ
ครับผม
40ปึ๊บเข้าตามช่องนะเข้าตามต่อออกตามประตูนะ
ครับผม
มันโอ้40มันสบายไป มันดูไม่ซีเรียสเท่าไหร่มันสบายนะฮะ
นะครับ
อ๋อวันนี้ก็เลี้ยวนะ
ใช่อันนี้ออกแบบเหมือนเป็นแบบ
ก็จะมีช่องอยู่นะ
ครับผม
เดี๋ยวรอบนี้เราจะเพิ่มความเร็วไปนิดหนึ่งนะ
ครับผม
จะดูว่าการตอบสนองของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย จะดีขนาดไหนนะครับ 3 2 1 ไปครับ เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันแรงดึงมันเยอะกว่าเดิม
ครับผม
นะครับ
นี่อาจจะต้องเบรกช่วยแล้วเพราะว่าเราออก
ใช่ เดี๋ยวเราจะขับลองตามเส้นทางเลยนะ
ครับผม
ความเร็วก็สัก60นะเดี๋ยวลองดูได้ไหม
อันนี้ประมาณ 50
ฟืบ50นะเมื่อกี้ 50
ครับ เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเมื่อกี้ค่อนข้างน่า
แต่ว่าเดี๋ยวพอเราชินลานแล้วอาจจะลองเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
แต่ก็ต้องบอกอีกทีนะครับว่า Nissan Kicks นี่คือการขับใน feeling รถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์ที่มีให้เนี่ยมันเอามาปั่นไฟเพียงอย่างเดียว มันไม่ได้ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนตัวรถยนต์เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ไม่เขาเรียกว่าไม่มีคลัตช์ที่จะไปต่อลงล้อเลยนะครับ
ไม่เลยครับไม่เลย
มันจะปั่นไฟอย่างเดียวเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย performance ที่ได้ มันจะออกมาจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ
นะฮะ โมนี้ก็แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น136นะ แล้วก็ที่ดีสุดก็คือตัวแรงบิดที่เพิ่มขึ้นเป็น280นะ
ใช่ครับ
แต่ว่างวดนี้เราจะได้ความสนุกสนานในการขับมากขึ้นนะครับ แล้วก็โหมด smart ไม่มีนะครับ บ่อยครั้งโหมด smart ไม่มี มีโหมดสปอร์ตเข้ามาแทนนะครับ
ใช่เราเรียกเป็นสปอร์ตแทนถูกต้องครับ
ได้เดี๋ยวผมลองเป็น
ธรรมดานะครับ
ธรรมดานะ พร้อมแล้วไปปึ้ง
โอเคครับ
ก็ลดลงมานิดนึงนะฮะ ลดลงมานิดนึง อันนี้แล้วก็ปล่อยแล้วผมอันนี้ผมปล่อยนะ
อ๋อ ก็คือถ้าเป็น อ่า
อันนี้จะไม่มีตัว
ไม่มีใช่ครับ
ระบบ
ใช่ e pedal step จะไม่เข้ามาทำงาน
e-pedal step นะ มันถึงได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่จะเหมือนรถปกติเลยครับ
อันนี้เราต้องเลยต้องต่อยแตะเบรกนิดนึง
ใช่ครับอันนี้เราต้องเบรกเองครับ อันนี้เราจะต้องใช้ mechanic brake ของเราด้วยตัวเราเองนะครับ
อ๋อ โอ้แต่ มันก็รู้สึกเหมือนกันนะ ว่าพอใช้ e-pedal step แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกกว่าเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่เพราะว่า มันทำให้เราอ่ะใช้ mechanical brake น้อยลงเพราะว่ามอเตอร์มันช่วยหน่วงไปเยอะครับผมมันจะ
และที่สำคัญนะครับ ใช้แบบนี้แล้วคืออะไรประหยัดเบรกมากขึ้นนะ
ใช่ครับถูกต้อง
พูดง่ายๆเพราะว่าตัว e-pedal step เนี่ยเขาจะลดความเร็วด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเขาจะไม่ได้ลดด้วยตัวเบรกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ดังนั้นผ้าเบรกเนี่ย ถ้าเราใช้ตลอดเนี่ยผ้าเบรกมันก็จะเรียกว่าถูกใช้งานน้อยลง
ใช่ครับ
คือเวอร์ชั่นก่อนเนี่ยมันจะมีความกระตุกนิดนึงไงพอปล่อยถ้าปล่อยคือถ้าปล่อยหมดเท้าเนี่ยมันจะแทบจะแบบอยากจะหยุดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ครับผม
ครบรอบโอเคอันนี้เป็นการจบการทดสอบในสนามนะ
ครับ
โอเค ขอบคุณน้องเนินมากเลยนะคร
ครับผัม
บขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
มีเวลาเหลือเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง test 0 ถึง 100กันดีกว่านะครับเหมือนเดิมครับผมจะมีแอป iBolit นะ ก็คอย จับความเร็วเนาะ หลังแล้ว3 2 1ไปครับ โหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ต เท่าไหร่อ่ะ 8.88 ครับ เฮ้ย ไม่ให้เล่นนะตัวเก่าเนี่ยได้9นะ ตัวเก่านี่ได้9นะพูดเลย ลองนะอีกรอบนึงนะ ไป อะไร 9.17 นะครับ 9.17 ก็เอาจริงก็ ไม่ต่างกันกับนั่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้มันชาร์จไฟก่อนสักแป๊บหนึ่ง นะครับเพื่อให้มันมีไฟเหลือ 3 2 1 ไปครับ กดมิดเลยนะ กดมิดเลยนะ ดังแล้วนะ 8.60 ครับ ก็ดีกว่าเดิมนะก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผม test เนี่ยมันจะได้9กว่าๆเนาะ รอบนี้เฉลี่ยก็ออกประมาณสักโอ้น่าจะต่ำกว่า9วินาทีนะพอดีถอดแว่นหน่อยมองไม่เห็นนะครับ ก็ ถือว่า เขาดีแรงขึ้นจริงๆนะเขาแรงขึ้น อย่างที่บอกครับแรงม้าเนี่ยจากเดิม129เป็น136นะแล้วก็ตัวที่เป็นแรงบิดนะครับจาก260กลายเป็น280ก็ทำให้อัตราเร่งเนี่ยดีมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมี8วิถึง2รอบนะฮะก็น่าจะทำให้รถเนี่ยขับสนุกได้มากขึ้นนะครับแต่อัตราประหยัดนี่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องไปรออีกทีนึงในช่วงที่แบบเราได้รถมา test เดี่ยวๆนะรอบนี้เราก็ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเอาเท่าที่ test ได้และตามที่เวลาจะพอมีให้สำหรับการทดสอบในทริปนี้ครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ New Nissan Kicks e-Power ที่เป็นรุ่น Model Year 2022 คันนี้นะครับ จะเป็นราคาเท่าไหร่ไปดูกันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับราคาใหม่ของ Nissan Kicks e-Power นะครับที่เพิ่มมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยและอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่เรานำเสนอไปทั้งหมดแล้วนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจรถรุ่นนี้ครับอย่าเชื่อเราทุกอย่างครับคุณควรจะต้องไปที่โชว์รูมของ Nissan นะฮะไปลองจับลองนั่งลองสัมผัสและที่สำคัญครับอย่าลืมลองขับด้วยนะฮะเพราะคุณจะได้รู้ว่ารถคันนี้นะครับมันเหมาะสมกับคุณหรือไม่และมันจะคุ้มค่ากับคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการรีวิวในรอบนี้นะฮะก็คงมีข้อมูลเพิ่มไม่มากก็น้อยครับเราก็ทำเท่าที่เวลาเรามีอำนวยนะครับก็ต้องบอกครับว่ารอบนี้เรามีเวลาอยู่กับมันจริงๆแค่2ชั่วโมงนั้นเองก็พยายามจับ เอาสิ่งที่เด่นๆนะครับออกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับว่ามันมีอะไรดีขึ้นบ้างครับแล้วถ้าคุณชอบนะครับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและถ้าคุณชื่นชอบในการให้เรานะครับพาไปรีวิวรถยนต์นะฮะหรือพาชมรอบคันรถใหม่หรือสกู๊ปต่างๆครับที่เราจะพร้อมนำเสนออยู่ตลอดเวลานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆนะครับมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเอิร์ธนะครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วนะครับครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ